สิ่งที่ปูนาคต้องการ แล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหามาตลอดว่า เคยเห็นบ่ลูก ลูกพลุ เวลามันบึ้มขึ้นฟ้าเนี่ย ส่ำนั่นล่ะ แล้วก็ตกลงมาสู่ดินนี่ก็ สมัยตะกี้เป็นนักร้องแม่น ปูนาคอยากดังหลายพี่น้อง ทำทุกอย่างเพื่อที่ตัวเองจะได้เป็นนักร้อง บันทึกแผ่นเสียง ทำทุกอย่างที่ตัวเองจะได้ออกทีวี ออกรายการนั้นออกรายการนี้ ดิ้นรนเบิดพี่น้อง พอไปสุดๆ แล้ว มันก็ส่ำนั้น เบิ่งนักร้องรุ่นพี่ เบิ่งนักร้องบรมครูครูบาอาจารย์ บางคนดัง เบิ่งเวลาตายฮอดกะโลงใส่ศพก็บ่มีเจ้าของ ปูนาคนั่งพิจารณาเบิด มันทำให้คนหิวแสง มันทำให้คนหิว พอหิวครั้งแล้วบ่รู้จักเอาเงิน เอาคำ หลงระเริงไปนำมัน โชคดีที่ปูนาคเรียนธรรมเรียนกรรมฐานมา เลยรู้จักคำว่า คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอก อนิจจังทุกขังอนัตตา มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป บ่มีหยังยั่งยืนได้ คือคุณงามความดี คือคุณงามความดี คือโบราณว่าล่ะ ความดังไม่คงที่ แต่ความดีสิคงทน มันแม่นคำคือโบราณอาจารย์ว่าอีหลี ดังมันดังขึ้นฟ้าเท่านี้ลูก ปุ้งเดียว สุดท้ายแล้วมันก็ตกลงสู่ดินนี่เขา บ่สิเป็นคน บ่สิเป็นอิหยังก็แล้วแต่ มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปหมดทุกอย่างทุกแนว อยากให้ลูกให้เต้ารู้จักว่า ทำให้มันสมกับเพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาแน่นะ ทำให้มันสมกับคนรัก บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็แล้วแต่เด้ บ่ได้เกี่ยวกับพี่หนุ่ยกับพี่อ้อยก็แล้วแต่ เป็นบิดามารดาหรือผู้มีพระคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ พ่อฮักแม่ฮัก พ่อเสี่ยวแม่เสี่ยว หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทำให้มันสมกับที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่น แล้วมื้อนี้ก็สิประกาศข่าวไว้ว่าวันที่ 25 ปูนาคบ่ได้ไปวัดดงนาเพลินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ งานวันที่ 26 ก็เลื่อนนะ เพราะมื้อนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปเบิ่งแล้วฐานยังบ่ทันได้ก่อ ผู้อำนวยการคือบ่ไปเบิ่งไปเฮ็ดจั่งใดนี่ ถ้าเกิดปูนาคเสียดายว่าปูนาคเสียดายรับงานไว้ก่อนนะพี่น้อง วัดดงนาเพลินก็ว่าเพิ่นสิพากันเฮ็ดเอา ปูนาคดีใจนำ เพราะคันมาจ้างปูนาค ปูนาคเอาได้เงิน เอามาไว้หยัง ไว้ซื้อข้าวกินนี่ละ เติมน้ำมันรถให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ไปนำนะ เขาเจ้ากินเบิดทุกคน บ่มีผู้ใดเสียเวลาไปซื้อดอกพี่น้องนะ ยกเว้นเราไปทำบุญจริงๆ ทำงานคือทำงาน ทำบุญส่วนทำบุญ คือปูนาคว่าแยกแยะให้มันได้ เวลาเราทำงานเราก็ทำงาน เพราะปากท้องเฮามี ปากท้องเฮามี ไม่ใช่ว่าเราไม่มีปากท้อง แล้วเฮาย่างไปได้บ่เป็น น้ำมันรถแพงๆ พี่น้องจอดที่ไว้เลยนะ แต่ก่อนเคยเตือนว่ารถ 1,000 ได้ 20 30 40 ลิตร ทุกวันนี้นี่แค่ไม่กี่ลิตร อยากให้พี่น้อง เว้าไปหลายมันยาวไปหลายอันหลายอย่าง มันอยากบวกเข้าไปหม่องหั้นหม่องนี้ แต่วันนี้สิ่งที่ดีใจปูนาค เห็นทางสำนักพุทธศาสนา และครูบาอาจารย์ต่างๆ ออกมารณรงค์กันต่อต้าน <coughs> ปู่นาคดีใจ สมกับที่ปู่นาคอธิษฐานไว้ว่า บุญที่ผู้ข้าทำไว้จากชาติที่แล้ว จนถึงณปัจจุบันชาติ ขอให้บุคคลใดก็แล้วแต่ที่ทำลายพระพุทธศาสนา หรือทำร้ายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอให้มันรับโทษภายใน 3 วัน 7 วัน เป็นเหมือนดังที่ปู่นาคพูด ยังเหลือคู่นี้แหละ ยังเหลืออีกคู่นึงนี่ ปู่นาคพยายามปรานีอยู่นี่ อยากให้เขามีจิตใต้สำนึก กลับไปเบิ่งเพิ่นแหน่ ถ้าไม่ไปดูคุณก็โอนตังค์ให้ท่านมั่ง เขารู้ว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ อย่าเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อน <laughs> จักสิว่าจั่งใดเพิ่นสิใส่ใจ อย่าเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อน แต่ว่าซุมมันบ่ย้านออกไปหม่องใดพังหม่องหั้นพี่น้อง ไปใหม่ๆดีหมด พอหลังๆมาก็เห็นขี้พื้นเห็นดากก็เปลี่ยนกันเบิด ทุกวันนี้แม้กระทั่งเพื่อนฝูง ปู่นาค โอ้ย อ่อนอกอ่อนใจนำ พรรคพวกเพื่อนฝูงอุตส่าห์เหมารถมาลาเตือนมันก็ไป บ่ให้เขาเฮ็ดหยังทำหยัง ปานนั้นว่าแต่ผู้อื่น มันบ่คือปู่นาคจักคนนี่ <coughs> ปู่นาคอยู่ตรงนี้ไม่มีบัตรคิว บ่มีบัตรคิว แล้วก็บ่ได้ห้ามผู้ใดมาถ่ายทำอีก มาได้ อยู่ตรงนี้ไม่มีผู้จัดการ ปู่นาคก็บ่อยากรู้จักกันว่าตาบ้านตาเมืองจักเอาหยังเฮ็ด ปู่ โอ้ย ปู่อยากจะให้มันลงไปตรวจสอบดู แต่ว่าปู่นาคก็บ่ได้ว่าเขาดอก มันเกินไปนะ มันเกินไปบางครั้งสิ่งที่เราคิดไว้ ไปเปิดไฟหน้าบ้านได้บ่นะ เปิดเลยเปิดรถ ให้ขอเว้ากับพี่กับน้องเจ้าหน่อยก่อน ก่อนสิปล่อยเลขอีก <laughs> อยากให้มีจิตใต้สำนึกนะ บ่ว่าผู้ใด โดยเฉพาะลูกศิษย์ของปู่นาคเนี่ย แต่สำหรับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ป้าลุงสูงต่ำแล้ว ปู่นาคบ่กล้าสอนเด้อ ปู่นาคบ่กล้าเว้าให้ เพราะว่าเพิ่นเกิดก่อนเฮา เฮามันเป็นเด็กน้อยอยู่นะ ปู่นาคบ่กล้าสอน ปู่นาคสิสอนเฉพาะลูกศิษย์ลูกหา และคนที่เคยมาเพิ่งพาอาศัยปู่นาคแค่นั้น ว่าให้มีความกตัญญูรู้คุณ มันคนละไฟเด้นะหัวหน้า เส้นนั้นคนละเส้น เส้นนั้นมาทางข้างปู่ เอาเส้นใหม่ เอาเส้นนั้นออกซะ ประหยัดไฟ มื้อมีงานเฮาก็จั่งค่อยเฮ็ด อยากให้มีความกตัญญู มีความสมกับตัวเอง เวลาตัวเองเดือดร้อนน่ะ เวลาเดือดร้อนไปหาคนนี่หมอบหมอบตอบขา แต่เวลาพ้นปากแก้วปากกา มันส่ำหมาขี้แข่โลด บ่สิข้ามฟังขี้ใส่หัวแข่ แข่กับหมามันเลยบ่ถืกกัน แข่มันเลยหากินหมา <laughs> <laughs> เนี่ยเขาว่าหมาบ่มีคุณ เขาส่งข้ามฝั่งแล้ว แล้วยังไปขี้ใส่หัวเขาอีกอยู่นะ ทุกวันนี้นี่ เขาฮู้จักเบิดแล้วนะ แต่ว่าเพียงแต่ปู่นาคบ่อยากบอก ให้เขารู้ตัวตนของเขาเอง ปู่นาคไปถามยามใดก็คือเก่าเหมือนเดิม ปู่นาคอีโทอีทังน้ำตาไหล แต่ว่าสิ่งที่ปู่นาคดีใจสุดคือดีใจเห็นเอื้อยเห็นอ้าย อ้ายไข้ขึ้น มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าอยากดันมาตั้งแต่ลานถ้ำ <laughs> ให้ขาดีก็ได้ เอ้ย อย่าฟ้าวไปขี่รถมานำทาง มันจะไปเป็นแนวทางอีก วันเสาร์น้องก็ไปหาแล้วนะ วันเสาร์สิไปเฮ็ดฮาวให้ย่างพี่น้อง กับหัวหน้าฟู กับฟูเฟื่องนำโชค ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องน้อยๆ ฟูเฟื่องนำโชค สาวแหล่นำโชคไว้นำแน่พี่น้องนะ กดเข้าติดตามให้คนหลายๆ ให้ได้ผ่านเร็วๆ แน่ ให้ได้ฮอด 1,000 คนเร็วๆ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ออกไปโดนๆ เพราะว่ายากนำปากเด้พี่น้อง คันเฮาสิไปหาถ่ายทำก็จั่งใดล่ะ แต่กินมันน่ะ โบราณว่ากินมันปากยาก เป็นท้องเที่ยวขี้พะแม่นขา เห็นบ่ เฮายากนำปาก ตื่นขึ้นมานี่ สมมุติเพิ่นฮ้องหาทุกข์ หาทุกข์ว่าน่ะ บ่ทุกข์หยังล่ะ ทุกข์เด้ กินหลายก็ทุกข์พี่น้อง กินหลายขี้บ่ออกก็ทุกข์ คือปู่นาคนี่ มื้อสองมื้อหาลางเทื่อ โอ้ย มันเฒ่ามาก ระบบขับถ่ายมันยาก ยิ่งนั่งสมาธินานเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งสิเป็นพี่น้องนะ เฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปู่นาคก็บอกแม่ครูไปหาฟิตเนส ไม่กินนั้นอาหารนี่ เพิ่นก็ฮู้จัก เฮาก็ฮู้จักว่าบ่ฮู้จัก เป็นหยังเพิ่นจะค่อยดอกบักส้มหม้อไว้ ก่อนนอนเพิ่นก็หย่ำ เพิ่นก็เคี้ยวก็ฉัน เพื่อให้มันระบายง่าย การนั่งสมาธิเนี่ยมันยาก ปู่นาคนั่งแต่ละคืนนี่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง นั่งบ่โดนดอก เทื่อละชั่วโมงกว่า นอนก็พักผ่อนอีก ไปอีกก็นั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอีก ก็จะเป็นอยู่ซี่ตลอดพี่น้อง ระบบขับถ่ายมันเลยบ่ดี ที่เว้ามาทั้งเบิดทั้งมวลนี่เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้คนบางคนนะ ให้รู้จักความกตัญญูรู้คุณ จงนึกถึงเวลาที่คุณลำบาก ไปอยู่กับเพิ่น อยู่กับปู่นาคบ่เป็นหยังดอก ปู่นาคอภัยอโหสิให้ ส่วนที่เป็นหนี้ก็อย่าลืม มีเงินก็มาให้แน่ อย่าให้ได้สวดใส่น้ำขันละคว่ำบาตรเนาะ บ่อยากเฮ็ดนะ แต่ถ้าเหลืออดมันก็สิได้สั่งสอนกันเด้นั่น เห็นบ่ว่าบ่อยากเว้าเด้เนี่ย ก็สิได้สั่งสอนกันได้จักหน่อย ไม่งั้นมันไม่จด มันไม่จำ ไปไหนมันก็ทำอยู่อย่างนี้ ผู้มีพระคุณควรรักษาไว้ ผู้มีพระคุณควรเก็บไว้ เก็บไว้เทิดทูน เก็บไว้บูชา คือปู่นาค บ่แม่นอ้ายแท้ๆ บ่แม่นเอื้อยแท้ๆ เป็นหยังก็สมาคือฮัก 825 พี่น้อง ผู้ใดมักกะ ปู่นาคบอกว่าให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อ 825 แต่สำหรับมื้ออื่นแล้ว ปู่นาคสิไปขอนำแม่ตะเคียนทองมาลินี ไปตั้งศาลให้เพิ่มตามได้ลบคำสัญญาไว้นะพี่น้อง ว่าปู่นาคสิได้ตัวใดให้ติดตามทางไลฟ์สดอย่างเดียว ไลฟ์สดบ่สิเป็นช่องปูนาคมหาลาภ สาวแหล่นำโชค ฟูเฟื่องนำโชค เกษมไซนำโชค เกษมไซ ใจเกินร้อย เนี่ยมันว่า นั่นแหละ มื้ออื่นค่อยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องน้อยๆ ไว้นำแน่พี่น้อง อยากให้ผ่านกฎเกณฑ์นะ คือช่องฟูเฟื่องนำโชค สาวแหล่นำโชค ยังเป็นช่องน้อยๆ พี่น้อง คนเพิ่งจะ 200-300 เอง ก็อยากให้พี่ให้น้องฝากกดติดตามในเด้อ ช่องปูนาคอะ ยังบ่ทันถึง 20,000 แต่ว่าก็ดีใจ ถึงแม้นยอดวิวจะไม่ขึ้น เพราะปูนาคว่า ปูนาคไม่มียอดวิว บ่ได้สนใจว่าสิน้อยสิหลาย แต่ว่าอยากให้พี่ให้น้องป้องปายเฮาได้ดูได้เห็นนะ พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง พรุ่งนี้ให้ติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นจึงเครื่องไว้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดจากทางช่องปู่นาคมหาลาภ อ่ะ มาทำวัตรกันบัดนี้ ไปนั่งทางพุ้นเอาไหม ทางพุ้นเนาะ